ก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ กิ้ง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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ายๆแบบนี้นะคะต้อนรับเข้าสู่คุยแซ่บ Show ค่ะแต่ก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญนะคะวันนี้เนี่ยเรามีอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับพิธีกรของเราเอง
ค่ะ ใช่
เป็นข่าวไปเมื่อเช้านี้เลยนะคะก็คือคุณเบนซ์ พรชิตานะคะที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง IG นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของคุณแม่ของน้องเบนซ์เนี่ยประสบอุบัติเหตุกลางห้างสรรพสินค้าซึ่งคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดเหตุมา2
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องเนี่ยเงียบไปน้องก็เลยตัดสินใจออกมาโพสต์
ใช่
IG ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ คือมันเกิดขึ้นกับคุณแม่ของพี่เบนซ์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณแม่เนี่ยไปซื้อของที่ห้าง
ค่ะ
ปรากฏว่าจังหวะที่พอเวลาเข็นรถเข็นเนี่ย
เข็นรถเข็น
มันจะมีเหมือนกับบันไดเลื่อนที่สำหรับรถเข็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยจะล็อกที่ล้อ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเข็นไปปุ๊บเนี่ยล้อเนี่ยมันไม่ล็อกกับทางลาด
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะคะทำให้รถเข็นเนี่ยนะคะ เลื่อนไหลลงมาแล้วด้วยความที่คุณแม่กลัวว่าจะโดนคนข้างหน้าไง
ค่ะ อ่า
มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่ามันเร็วมาก ไปกระแทกกับบังเกอร์ด้านหน้านะคะทำให้คุณแม่เนี่ยมีอุบัติเหตุทางด้านศีรษะนะคะ แล้วก็ทางใบหน้าของคุณแม่นั่นเองนะคะ
ก็คือตามรูปนี้เลยนะ
ใช่ก็เลยต้องเย็บ 4 เข็มแล้วก็รักษาตัวอีกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผ่านมา 2 เดือนแล้ว อย่างที่พี่หนิงบอก
ค่ะ
ก็ยังมีอาการปวดเมื่อยร่างกาย การเดินก็อาจจะมีความแบบช้า เพราะคุณแม่ก็อายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วด้วย
ใช่ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยจริงๆน้องก็บอกว่าผ่านไป2 เดือนแล้วก็มีการติดต่อพูดคุยกับทางห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้รับความรับผิดชอบอะไรถึงตัดสินใจโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้องเบ้นอยู่ในสายกับพวกเราแล้วค่ะสวัสดีเบ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เบ นซ์
สวัสดีค่ะ
พี่เบนซ์ขออนุญาตให้พี่เบนซ์ย้อนเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ประมาณ 2 เดือนที่แล้วหน่อยได้ไหมคะพี่เบนซ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะพี่เบนซ์
คือปกติแล้วค่ะแม่เบนเขาก็จะเป็นคนคล่องแคล่วเนาะเขาก็จะไปซื้อของเองแล้วก็วันนั้นก็ปกติเลยก็คือแกก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์แหละแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านของจำเป็นของใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ระหว่างที่เข็นรถลงมาจากชั้นสองอ่ะ ล้อรถเข็นอ่ะมันไม่ค่อยล็อกเสียงขอโทษนะเสียงเป็ดมากไม่ค่อยสบาย มันก็เข็นลงมาจากชั้นสองปกติแล้วล้อมันควรจะต้องล็อกใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
วันนั้นน่ะล้อมันไม่ได้ล็อกแล้วก็มันเหมือนกับ แม่แกก็กลัวว่ารถเนาะมันจะไหลไปชนคนข้างหน้าเพราะมันมีรถมันมีคนสองคนอ่ะยืนอยู่ข้างหน้าแม่ <coughs> เขาก็เลยพยายามจะดึงรถเอาไว้แต่ด้วยความที่แกก็75เนาะแกก็ไม่ไหวน่ะนางก็เลยบินไปกับรถน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ลงไปเลยใช่ก็คือลงไปนอนกับพื้นเป็นซูเปอร์แมนไปเลยอะค่ะที่พื้นเลยใช่ลากไปแล้วก็มันก็ไปชนกับร้านทองที่อยู่ข้างล่างอะค่ะแล้วหน้าก็ไปกระแทกกับรถเข็น
อ่ะ
หน้าตรงกลางเนี่ยก็คือแบบแตกเย็บสี่เข็มที่เห็นในรูปอะเนาะแล้วก็จะมีเข่าเข่าขาเขียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อื ม
แล้วได้มีการแจ้งกับทางห้างสรรพสินค้าไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไงเพราะปกติเนี่ยไอ้รถเข็นที่เวลาเราเข็นเนี่ยมันจะต้องล็อกกับไอ้ตัวพื้นถูกไหมเพื่อไม่ให้รถเข็นเนี่ยมัน่ไหลไปถูกไหมได้มีการแจ้งกับห้างแล้วหรือยังน้องเบน
ใช คือจริงๆตรงนั้นนะก็มีเจ้าหน้าที่เขายืนอยู่นะคะตอนที่แม่ล้มปุ๊บมาหาที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะก็คือพอแม่ล้มปุ๊บอ่ะพี่เจ้าหน้าที่เขาก็รีบเข้ามาดูนะเข้ามาช่วยเหลือแม่แล้วก็รีบบอกกันว่าเออมีคนล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เออ จะพูดว่ายังไงดีคือแกก็รีบพาไปโรงพยาบาลไปดูแลอะไรอย่างนี้แหละเขาก็รู้แหละว่ามันเกิดเรื่องอะค่ะแล้วก็ เราก็โทรไปคุยกับเขาเนาะว่ามันจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะดูแลรับผิดชอบให้เพราะมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดแบบตรงนั้นอะที่เห็นว่าเออมันล้มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่เบนซ์แล้วหลายคนเนี่ยถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น2 เดือนแล้วมันผ่านมา2เดือนแล้วแต่อะไรที่ทำให้พี่เบนซ์ตัดสินใจออกมาโพสต์อะคะ
2 เดือน คือต้องบอกว่าอย่างกรณีเบนซ์โพสต์เนี่ย
คือจริงๆอะกะว่าจะโพสต์ตั้งแต่วันนั้นเลยแหละคือจริงๆกะว่าล้มปุ๊บแล้วก็ลงเลยเพราะว่าแบบด้วยความอารมณ์เนาะอารมณ์แบบว่า <laughs> โกรธด้วยตกใจโมโหรวมๆกันแต่ว่า ด้วยโชคดีเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะและเป็นก็ใจเย็นพอสมควรที่จะแบบไม่รีบลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออขอกลับมาคิดก่อน ขอกลับมาดูก่อนว่าเออถ้าเขาดูแลเราดีเรา
เออ
ก็รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ลงดีกว่า ก็เลยมาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วทางเราเองกับทางห้างอ่ะเอาตรงเลยไปช้อปปิ้งกันตั้งแต่ตอนเด็กเลยอะคือมันแทบจะเป็นบ้านเราอ่ะตรงนั้นน่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
ใกล้ๆบ้านแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ไม่อยากทะเลาะกับใครไม่อยากจะแบบมีปัญหาเพราะว่าเรายังต้องทำงานด้วยกันยังต้องเจอ พี่ๆพนักงานตรงนั้นถ้าเราไปช้อปปิ้งอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไหนๆคือเราก็รอนานแล้วว่าเรารอแบบ2
ค่ะ
เดือนครึ่งเราคิดแค่ว่าหลังจากที่เราล้มไปแล้วเนี่ยเขาคงจะโทรมาถามบ้างว่าแบบเป็นยังไงเจ็บไหมแม่โอเคไหมเดี๋ยวหนูตามเงินให้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่เราออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็คือโทรมาถามอีกครั้งเดียวเองอะว่าแบบคุณป้าเป็นยังไงนะอาการโอเคไหมแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องแบบจะต้อง
ค่ะ
จ่ายเงินหรือว่าดูแลค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เงียบไปเราก็เลยโอเคอ๋อสงสัยเขาคงไปคุยกันอยู่มั้งหรือว่าเขาไปเบิกกันอยู่หรือเปล่ามันเป็นบริษัทเนาะอาจจะเข้าใจได้ก็รอนะเราก็รู้สึกว่า2
อืม อืม
เดือนครึ่งก็แล้วเนาะเขาก็ยังไม่เอ่ยอะไรเลยเอางี้ดีกว่าเราอ่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินคือหมายความว่าเราก็พอที่จะดูแลแม่เราได้เองเนาะแต่เราแค่รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหากับผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
ก็จะมีปู่ย่าตายายอ่ะไปเดินห้างแล้วก็เข็นของเองอะไรเงี้ยเป็นว่ายุคนี้มันเป็นยุคผู้สูงอายุอะคนแก่เยอะถูกไหมแล้วก็บางทีเป็นครอบครัวเนาะไปกันมีพ่อมีแม่มีลูกเกิดลูกมันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ไอ้ลูกเราเงี้ยเกิดไปอยู่ข้างหน้าแล้วไอ้รถเข็นมันดันมาโดนลูกฉันทำไงวะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราคงต้องเป็นกระบอกเสียงดีกว่าเราไม่ได้อยากมีปัญหากับห้างเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการช่วยบอกมากกว่าว่า เราจะทำยังไงกันดีนะที่จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ในยุคนี้ที่แบบคนแก่ไปเดินเองมีลูกหลานด้วยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มีคนเจ็บเพิ่มจะช่วยดูแลหรือว่าแบบดูแลเรื่อง
อืม
ล้อรถรถเข็นหรือมีพนักงานมาช่วยดูอะไรยังไงได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเบนว่าเบนน่าจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงมากกว่าเพราะเบนเชื่อว่าเท่าที่เบนดูคอมเมนต์เขียนมานะหลายคนก็เจอหลายคนก็เคยล้มอาจจะเคยรถไหลแล้วก็ดึงเอาไว้ได้แต่บางคนอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนั้นเนาะเหมือนแม่เราก็อาจจะโชคร้ายหน่อยก็คือดึงไว้ไม่ไหวน่ะมันก็
อืม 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 อืม
ไหลไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง อันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยกับเบนเพราะอย่างเราเองเราไปห้างก็เคยเหมือนกันรถออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เป็นทางลาดลงไปอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆล้อมันก็ไม่ล็อกกับตัวพื้นแต่โชคดีว่าเรามีแรงไงมันก็ดึงรั้งกันเอาไว้ได้นึกออกป่ะแต่ถ้ามันไม่เกิดอุบัติเหตุไง
อืม ค่ะ ไม่ล็อก อืม ค่ะ ใช่ หรือบางคนซื้อของซูเปอร์เขาไม่ได้ซื้อขนมเบาๆเขาซื้อเป็นน้ำเป็นน้ำยาอะไร
ใช่
ใช่ใช่
ต่างๆมันหนัก
ซื้อแบบทั้งรถเข็นน่ะนึกออกใช่ไหม
ใช่มันหนักค่ะ
เนาะแล้วอย่างงี้หลังจากนี้พี่เบ้นจะมีการดำเนินคดีหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
อืม
คือเบนไม่ได้จะเอาเรื่องอะไรกับเขานะคือเบนไม่ได้อยากจะทะเลาะอะไรเลยแล้วก็คือเขาก็ได้ขอโทษมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคก็น่ารักมากเลยเราก็
ค่ะ
happy นะแล้วก็ คือสิ่งที่เราอยากได้ตอนนี้ก็คือแค่เอาจริงเลยค่ารักษายังไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มันมีการดูแลแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะซ่อมแซมเหรอแล้วก็รักษาของที่มันจะต้องใช้ตลอดเวลาคือซูเปอร์เนี่ย
อืม
อืม
รถเข็นเป็นสิ่งสำคัญนะเรารู้สึกว่าแล้วก็ทุกคนที่เข้าไปยังไงก็ต้องจับรถเข็นน่ะคือ
อืม
อืม
อย่างน้อยมันก็ต้องแบบ แข็งแรงหน่อยหรือว่าใช้ได้จริงปลอดภัย
ค่ะ
อืม
สำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงอย่างที่บอกแหละอยากจะเป็นกระบอกเสียงมากกว่าว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกมันก็จะดีนะไม่ใช่แบบเดือนนึงเกิดหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนไปเดินมันก็ไม่สบายใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เนาะ
แล้วตอนนี้อาการของคุณแม่ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
อาการแม่ใช่ไหม
ค่ะเห็นว่ายังปวดหัวอยู่เปล่า
ตอนแรกแผลที่เป็นตรงหน้าเนี่ยหายหมดแล้ว
ค่ะ
รอยช้ำอะไรหายหมดแล้วค่ะแต่ตอนนี้ผลที่ตามมาก็คือว่าความที่แม่เขาเป็นคนเร็วอ่ะพี่หนิงอารมณ์แบบ
ค่ะ
ทำอะไรเร็วๆชอบทำอะไรเองอย่างเงี้ย
เออ
หลังจากที่ล้มมาเนี่ยเหมือนกับ
ค่ะ
ขาแกยัง อธิบายไม่ถูกแกบอกแกยกขาไม่ค่อยขึ้นแกเจ็บอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ทำอะไรช้าไปหมดเลยแล้วก็มันก็ส่งผลจากคนที่ร่าเริงอ่ะตอนนี้ก็เริ่มจะมีอาการ
เออ
อยากตามพี่น้องไปสวรรค์บ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> เริ่มร้องไห้ใครโทรมาฉันก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราไม่สบายใจเพราะแม่เราเป็นคนร่าเริงใช่ไหมนางเป็นคนขี้เมาอ่ะนึกออกใช่ไหมเหมือนแบบทีมงานถามทีมงานได้เลยวันก่อนเขาไปกับเบนซ์อ่ะเขาจะดูซึมแล้วเขาก็จะดูแบบไม่ร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนางเข้ามาก็จะพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยแม่ก็จะกลายเป็นเงียบๆพูดน้อยๆพูดอะไรจี้นิดร้องไห้และอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็พาไปพบหมอหลายรอบแล้วเหมือนกันเอายามากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่งผลเนาะบางทีมันเป็นเรื่องเล็กนะแต่ว่า
อ๋อ เออ อืม อืม เออ
คนบางคนที่แบบความสามารถลดลงอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่โอเค เขาไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จะได้มีโอกาสเจอกับผู้บริหารของห้างบ้างไหมคะ หลังจากเนี้ย
ไม่ได้เจอเลยคือเราก็ไม่ได้โทรไปตามหรือไม่ได้ต่อว่าอะไรน่ะเราก็คือปล่อยไป เราก็คือรอเขานั่นแหละพี่หนิงคืออารมณ์ก็คือรอ
ไม่แต่ว่าจริงๆข่าว มันออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ค่ะ
คือเช้าเนี่ยทุกคนจะได้ยินข่าวเบนซ์ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วตั้งแต่เช้าจนตอนนี้
ตั้งแต่เช้าเลย
อ๋อค่ะ
ประมาณจะบ่ายโมงแล้วมีใครติดต่อเจ้าของทางห้างมีใครติดต่อมาไหมคะ
มีค่ะ มีผู้ใหญ่ทางโทรมาค่ะก็เป็นน่าจะเป็นผู้ใหญ่ทางด้านดูแลลูกค้านี่แหละเขาก็โทรมาขอโทษแหละ
อือฮึ
อ
โทรืมาคุยด้วยแล้วก็โทรมาขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นก็บอกขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็แบบโทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยโทรมาแล้วก็จะขออนุญาตเข้ามาเยี่ยม
ม
อืม
ค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้บูมเชื่อว่าก็คงแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกเหมือนกันเนาะหลายๆ
เออ
อืม
คนก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ใช่
ซึ่งตัวพี่เบนซ์เองอยากจะแบบฝากบอกอะไรถึงทั้งทางห้าง หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่จะไปใช้บูมเชื่อว่าทุกคนใช้รถเข็นอยู่แล้ว เราอยากจะฝากอะไรถึงทางนี้บ้างอะคะ
ก็จริงๆ ทุกห้างเลยก็ดีเนาะหมายถึงว่าห้างที่จะต้องแบบใช้รถเข็นแล้วอาจจะต้องมีทางลาดลงไปที่ลานจอดรถหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะเราแค่รู้สึกว่า ความปลอดภัยของลูกค้าก็ค่อนข้างสำคัญอย่างที่เบนบอกอะยุคนี้มันเป็นยุคของผู้ใหญ่ยุคผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ
บางทีอาจจะดูแข็งแรงจริงอะสวยจริงแต่แรงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วของบางทีเราช้อปปิ้งของซื้อเข้าไปในบ้านของบางครั้งมันก็หนักอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นไปได้นะ
ค่ะ
ดูแลบำรุงนะคะซ่อมบำรุงเรื่องรถเข็นนะคะเรื่องไอตัว
ตัวดูด
ตัวล็อก
ทางลื่นใช่ไหมทางลื่นถ้าแล้วก็แบบดูแลว่ามันล็อกดีไหมแล้วถ้าเป็นไปได้อะค่ะถ้ามีเจ้าหน้าที่คอยแบบสอดส่องนิดนึงว่าอันนี้หน้าทางป้าแกไม่น่ารอดแน่อะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ผมช่วยไหมครับช่วยกันเข็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่ามันก็ทำให้โลกเราน่าอยู่มากขึ้นน่าจะดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเนาะ
อืมนะคะส่งกำลังใจให้เบนซ์นะคะแล้วฝากกราบคุณยายด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
นะคะขอบคุณเบนซ์นะค
ขอบคุณที่เป็น
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
ทางแทน
พี่เบนซ์
ค่
ด้วยนะวันเนี้ย
ค่ะ
ะ ก็ ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายโดยดีนะเชื่อว่าพ่อมันเป็นข่าวขึ้นมาแล้วเนี่ยทาง
ใช
ผู้บริหารของทางห้างเองก็น่าจะมีการติดต่อแล้วก็เยียวยากันไปแต่อย่างที่บอกแหละ
ใช่
เบนซ์เองเขาไม่ได้อยากจะได้เรื่องสตุ้งสตังหรืออะไรจริงๆเรื่องของอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของความใส่ใจมากกว่าที่จะมีการถามไถ่กันหรือเปล่า
ค่ะ คือ ใช่ แล้วก็ด้วยครอบครัวของพี่เบนซ์เนี่ยก็แน่นอนก็สามารถที่จะรักษาหรือพาคุณแม่ไปหาหมอได้
ใช่
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์อันเนี้ย
กับครอบครัวอื่นๆ
หัวหน้าครอบครัวของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง2-3 เดือนที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้
ค่ะ
เราจะสามารถเยียวยาเขาได้ยังไง
ใช่
อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe
และกดกระดิ่งนะคะ เอามั่งสิ เธอ <laughs> กุ๊ก